สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งกับ Terraria นะครับ ใน part ที่ 4 นะครับ ก็วันนี้ก็เรามีธุระกับไอ้เจ้าบอสสมองนะครับ แล้วก็บอสผึ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแวะไปเกาะท้องฟ้ากันหน่อยดีกว่านะครับ ก็ก่อนอื่นก็คือยังมี เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่ง ยังมีหนึ่งอีเวนต์นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ นั่นก็คืออีเวนต์The God Touch นะครับ ก็แปะ torch ไป 100 อันนะครับ แล้วก็มันจะไอ้พวกไฟพวกนี้มันจะพุ่งมาหาเรานะครับ แล้วเราก็แค่หลบนะครับ หลังจากจบกิจกรรมเราก็จะได้ไอเทมพิเศษมานะครับ พอกดใช้เวลาเราวาง torch ใน biome ไหน torch มันจะเป็น biome นั้นนะครับ ก็มันจะช่วยเพิ่มโอกาส drop ของให้เราเหมือนกันนะครับ ก็ปักไปเลย เดี๋ยวครบยังเนี่ยเพื่อน ครบแล้วมั้ง น่าจะครบแล้วมั้งขนาดนี้ เฮ้ย ครบแล้ว ก็หลบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็กระโดดกระโดดกระโดดหลบไปแค่นี้ก็ได้ โอ้โห แรงนะเนี่ย เราจะได้ไอเทมแบบนี้มาใช่ไหมครับ มันก็ไอเทมที่ชื่อว่า Torch God Favor หรอ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็พอเราได้นี่มาเรากดใช้นะครับ กดใช้ปุ๊บ มันจะมีช่องตรงนี้ออกมานะครับ เวลาเราปัก torch ใน biome ไหนนะครับ torch มันจะกลายเป็น biome นั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราปัก torch ถูก biome มันจะช่วยเพิ่มโอกาส drop ของจาก monster ให้เราด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ถือว่าค่อนข้างจำเป็นอยู่เหมือนกัน คือผมได้เล่นนอกรอบไปเยอะมากนะครับ ก็ไอผมได้ซื้อไอเจ้าปืนนี้นะครับ จากNPC Tolling ด้วยนะครับ ก็คือ NPC พ่อค้าที่มันมาตอนเช้าแล้วก็กลับตอนเย็นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโกงเลยสำหรับปืนนี้นะครับ ก็โอกาสขายมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คือผมเล่นไปเยอะด้วยแหละ หรือเป็นเพราะอะไรไม่รู้ ผมเลยได้มานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปออฟเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตังค์ผมก็ไม่เหลือเลยตอนนี้ โอเค หลังจากที่เราไอ้นั่นใช่ไหมเราก็ กลับกันเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ผมได้ย้ายบ้าน NPC ไปไว้ตรงนี้แล้วนะครับได้สร้างบ้านใหม่ให้มันแล้วก็ สร้างไอ้บ้านในถ้ำนะครับ แล้วก็ที่ biome snow นะครับ แต่มันยังไม่มี NPC ที่มันขาย pylon นะครับ ก็ ต้องฆ่าบอส skeleton ก่อนเนาะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราไปเกาะท้องฟ้ากันก่อนดีกว่านะครับ เราจะไปหาของนะครับ ปลูกกันแล้วกัน ก่อนอื่นก็ต้องเอา นี่ทิ้ง เอายากาวิตี้มานะครับ ก็ส่วนยากาวิตี้นี่นะครับ มี4ขวดพอดีนะครับ น่าจะ ครบพอดีนะครับ งั้นก็ ไปกันเลย ขอซูมเอาให้สุดนะครับ เดี๋ยวกดแมปเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวยังขึ้นไปไม่สุด ส่วนเจ้า NPC Goblin มันก็มาอยู่บ้านเราแล้วนะครับ ก็ตอนที่ผมไปสร้างบ้านนะครับ มันเกิดมา ตรงที่ผมสร้างบ้านเลยนะครับ นี่ไงเกาะท้องฟ้า แต่ผมยังไม่ได้ซื้อของอะไรจากมันนะครับ โอ้ มีอะไรเนี่ย ทุบกล่องไว้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปซื้อรองเท้านะครับ แล้วก็ โต๊ะที่เอาไว้ผสมของนะครับ ก็ไอ้นี่ก็ไม่เอาทิ้งทิ้งแล้วกัน นี่ก็ทิ้ง เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน ก็เรื่อยๆนะครับ ดูจากแมป ทางด้านขวาก็ได้นะครับ นี่อีก เกาะหนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมต้องการหลักๆเลยก็จะเป็นปีกแล้วก็ลูกโป่งนะครับ ได้ปีกมาแล้ว เก็บไปหมดแล้วกัน ส่วน กลับก่อนดีไหม เดี๋ยวขอได้ลูกโป่งก่อนนะครับ จริงๆใช้อันนี้ก็ได้นะครับ คือได้จากการตกปลานะครับ แต่ผมจะเอาอันสีแดงดีกว่า แล้วก็ ขวดที่กระโดดของเรานะครับ มันเป็นแค่1จังหวะนะครับ ผมอยากได้ เอาขวดที่มันอยู่ในพีระมิดนะครับ เดี๋ยว เราไปหาพีระมิดกันนะครับ มีของต้องตามหาเยอะนะครับวันนี้ ก็เท่าที่ผมเตรียมมายังเตรียมมาไม่หมดนะครับ เพราะมันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวนี่ไง ขอเป็นลูกโป่งได้ไหมเพื่อนขี้เกียจหาละ โอ้ปีก โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะ ค่อนข้างเป็นปีกที่ดีนะครับสำหรับต้นเกมนะครับ โอเคเจอแล้ว ขอเป็น ลูกโป่งนะเพื่อน นี่ไงได้ละ โอเคกลับมากันอีกทีนะครับ ก็สำหรับเจ้าพีระมิดนะครับ ผมก็ได้ไปหาแล้วล่ะ ก็เจอแล้วล่ะ มันฝังอยู่ ที่นี่นะครับ เดี๋ยว น่าจะตรงนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันดีกว่า ก็สำหรับบ้านก็ สร้างคร่าวๆแค่นี้แหละ ไม่รู้ สวยหรือเปล่า ส่วนวิธีหาก็ ใช้วิธีเดียวกับตอนที่หาห้องดาบเทพเลยนะครับ ก็ยิงไอ้นี่ไปนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็น บิกแบบนี้นะครับ ก็ ทางเข้ามันน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขุดลงไปก่อน โอเคก็ได้แล้วเนาะ โอ้โห แล้วดูขุดลงมาอย่างเยอะ ทางเข้ามันอยู่อีกฝั่งนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไร โอ้โห มันอยู่ที่นี่เองเหรอ น่าจะขุดมาตรงนี้เลยเนาะ แต่เมื่อกี้เราไม่เห็น ก็ พรมก็ได้นะ นี่ก็ได้นะ งั้นเอาใช้แทน อะไรดีวะ ก็ยังแล้วกัน เดี๋ยวขอรวมของก่อนนะครับ ก็มีพวกเงินอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งที่นะครับ อีกหนึ่งที่มันจะอยู่ทางนี้นะครับ ก็ตอนนั้นผมมาหาถ้าจำไม่ผิดเนาะ น่าจะอยู่แถวนี้เลย นะ มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อ นี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขุด เฮ้ย อะไรวะ โดนอะไรเนี่ย ลงไปเลย อ๋อ แล้วก็ระหว่างสร้าง บ้าน NPC ในถ้ำนะครับ ผมก็ได้ชุดนี้มาด้วยนะครับ มันจะช่วยให้เราขุดเร็วขึ้นนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดเดิมเพื่อน อ๋อ แล้วก็ผมได้ทำ quest ไป บ้างแล้วนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ชุด ไม่มีขวดแฮะ เอายังไงดี งั้นไว้เดี๋ยวผมค่อยไปหา นอกรอบหรือว่ายังไงดี หรือว่าจะสร้างโลกแล้วไปหาเลย งั้นเดี๋ยวผมหานอกรอบแล้วกันนะครับ ก็ ค่อนข้างรีบนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปหา เอ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้ รองเท้านะครับที่ เจ้า NPC Goblin นะครับ ก็ อันนี้เก็บไปก่อนแล้วกัน วันนี้นะครับสำหรับของพวกนี้ก็ไปหามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรวมกันเลยดีกว่า ก็ ซื้อโต๊ะแล้วก็รองเท้า โอเคแค่นี้นะครับ ขึ้นไปก่อนเลย โอ้ตอนกลางคืนด้วยไง ก็เราคราฟไอหัวกะโหลกมาก่อนนะครับ ก็สำหรับเจ้าหัวกะโหลกนะครับ ก็ใช้ Obsidian 20 อันนะครับ ก็คราฟมาเลย แล้วก็มารวมกับรองเท้านี้นะครับ สามารถหาได้จาก กล่องในทะเลนะครับ ก็รวมกันก็ได้เป็นอันนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยุ่งได้ไหมเพื่อน ก็เดี๋ยวก็ ไอเทม 3 ชิ้นนี้นะครับ มารวมกันนะครับ 2 ชิ้นนี้ซื้อได้จาก NPC Towering นะครับ ก็ มาเลย แล้วก็อันนี้นะครับนาฬิกาแล้วก็ 2 ชิ้นนี้นะครับ ก็ คาบมาเลยแล้วกัน ส่วนเอ้ยเดี๋ยวลืมรองเท้า ก็รองเท้า รวมกันได้ไหมอันเนี้ยอ๋อได้เนาะ ก็ใช้รองเท้าที่ซื้อจาก NPC แล้วก็รองเท้านี้มารวมกันนะครับ ก็ได้เป็นรองเท้าอันนี้นะครับ แต่ขั้นต่อไปเรายังไม่ได้นะครับ เพราะว่ายัง เดี๋ยวเอาแทนไหนเนี่ย ก็ขวดกระโดดแล้วก็นี้นะครับ 3 อย่างรวมกันนะครับ ก็ได้เป็นแบบนี้มานะครับ ฮะ นี้รวมไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งดีเพื่อน โอเคก็ของประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการเจ้า บอสสมองนะครับ คือโลกเรามันเป็นไบโอมคอรัปเนาะ ก็เลยจะไม่มี นั่นนะครับ เราก็เลยต้องไปสร้าง มาอีก world หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว สร้างกันเลย ก็อันนี้ก็ ก็แบบนี้ไปแล้วกันนะครับ ส่วน seed ก็ Random Master Mode โลกขนาดเล็กก็พอเนาะ แล้วก็ biome crimson ก็ สร้างมาเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ก็ เข้าไปเลย เดี๋ยวซูมเอานิดนึง ไปทางขวาแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนเนาะ ส่วนอาวุธก็ใช้ดาบเทพนะครับ เป็นอะไรที่ได้เปรียบเจ้าบอสตัวนี้มากนะครับ โอเคถึงแล้ว อ๋อแล้วก็ชุดนะครับเป็นชุด อุกกาบาตนะครับ คือขุดแร่มาแล้วก็มาทำได้เลยนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะทำเป็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเรารีบนิดนึง บอสตัวนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็พอๆกับบอสนอนนะครับ เฮ้ยรูปปั้นสลาม ประมาณหน่อยแล้วกัน โอเค หลังจากทุบอันนี้บอสจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อน โอ้เลือด พวกนี้ก็เยอะเหลือเกิน โอเค รีบ ระเบิดแล้วก็รีบขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าบอสตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวบัฟยาหน่อยดีกว่า ยา แล้วก็ เฮ้ย ยาเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็ยุ่งกันจังเลย สู้บอสอยู่ไม่เห็นเพื่อน ง่ายๆนะครับบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเคบอสมาแล้วเนาะ โอ้โหขนาดสู้บอสไอ้พวกนี้ยังมากวนได้เลยโอ้แรงนะเนี่ยอย่ามากวนนะเพื่อนเดี๋ยวตาย ก็ โอเค เรียบร้อยจัดการได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอจัดการอีกสัก แค่นี้พอแล้วกันนะครับก็ วันนี้เรารีบนิดนึงนะครับ เปิดออกมาก็จะได้เป็นไอเทมนี้นะครับเพราะว่ามีประโยชน์นะครับวันนี้ งั้นเดี๋ยวกลับไปที่โลกหลักของเราก่อน กลับมาที่ world หลักนะครับก็ เดี๋ยวอันนี้ขอมาแปะตรงนี้ ก็ไอเทมนี้ก็จะช่วยเวลา monster มาโจมตีเรา มันจะติดสถานะสับสนนะครับแล้วก็ เราจะมีโอกาสที่จะหลบการโจมตีได้ด้วยนะครับ โอเคก็ เป็นไอเทมที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมขอ โอเคกลับมากันที่ biome jungle นะครับเดี๋ยวเรามาหาของ นิดหน่อยนะครับผมอยากได้เป็นคาถา ที่เอาไว้ทำฟาร์มนะครับ เดี๋ยว เก็บย้ายนี่ไปก่อน เดี๋ยวพอได้ คาถานั้นเดี๋ยวเราจะมาสู้บอสผึ้งกันดีกว่านะครับเราจะหารังผึ้งไปด้วยนะครับ แล้วก็หาเจ้าแหวนนะครับที่เอามาทำ รองเท้านะครับ มาผสมกับรองเท้านะครับเพื่อจะ ได้รองเท้าที่ดีที่สุดในเกมมานะครับก็ รับยากันเลย โอ้มีหัวใจด้วยตรงนี้ ก็นี่นะครับ ใช้ไอ้เจ้ากล้องไอ้นี่กล้องสองทางไกลนี้นะครับหานะครับ มันจะหาง่ายมากนะครับ ก็หาแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับเจอแล้วครับเจอแล้วนะครับหนึ่งห้องแล้วก็นี่นะครับ สองห้องเลย มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง เพื่อนอย่าเพิ่ง โอ้โหยิงมั่วๆซั่วๆไม่ได้นะเดี๋ยวมันโดนบอสนะครับ ได้เป็นรองเท้านะครับโหมีแล้วเพื่อน เก็บไปหน่อยแล้วกัน ก็อันนี้ก็ไว้นี่แหละ สำหรับการขุดก็ใช้เป็น เซตนี้เนาะ จะขุดเร็วมากนะครับโอเคก็มาดูกันนะครับว่าได้อะไร นี่นะครับคาถาที่เราตามหานะครับมาแล้วนะครับหนึ่งอย่าง ที่เหลือก็เหลือแค่ไอ้เจ้า ที่เป็นแหวนนะครับ แล้วก็ถุงมือด้วยนะครับ ก็มาหากันเลย เดี๋ยวห้องยาเพื่อน โอ้โหแรงนะเนี่ยพวกนี้ เดี๋ยวเราลืมเรียกซัมมอน สองห้องติดกันเลยนะครับดูนะครับว่ามีตรงไหนอีกหรือเปล่า ไม่มีเนาะโอเคงั้นก็มาเปิดกันเลยดีกว่าว่าได้อะไรนะครับ ได้เป็นบอสมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนยาเพิ่ง โอเคได้ไอ้นั่นมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอนนะครับ เป็นปืนนะครับ ยังไม่ได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ โอ้ ถือว่าดีนะครับ ไอเทมนี้ มาดูกัน โอเค ได้เป็นถุงมือมานะครับ ก็ โอเค ได้มาแล้วนะครับ แหวน เดี๋ยวทิ้ง อย่าพึ่งได้ไหมเพื่อน แหวนก็ ทิ้งอันนี้นะครับ แล้วก็ โอเค แล้วก็วาร์ปกลับบ้านเลย ฝนตกด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของสักครู่นะครับ โอ้โห เละเทะมาก โอเค ก็จะจัดของไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดอีกทีนะครับ คือยังไม่มีเวลานะครับ อันนี้นะครับ ได้จากการตกปลานะครับ มันขาดอีกหนึ่งไอเทมนะครับ ที่จะเอามารวมกันให้มัน ได้รองเท้าอีกอันนะครับ ก็ โอ้ไม่ได้ โอ้โห ยากเลยทีนี้ ต้องไปหาไอ้นั่นอีก งั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกันก็ได้นะครับ เดี๋ยว ค่อยไปหาเอานะครับ นี่ก็ เก็บไปนะครับ ได้มาแล้วนะครับ สำหรับไอเทมนะครับ 2 ชิ้นที่ตามหานะครับ อันแรกก็จะเป็น อันนี้นะครับ ที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ ขวดไอที่ได้จากพีระมิดนะครับ ผมก็ไป หามาแล้วนะครับ ก็เอามารวมกับ เดี๋ยวอันแรกก่อนนะครับ ก็คือรองเท้านะครับ 3 อันนี้รวมกันนะครับ ก็จะได้เป็น รองเท้าอันนี้มานะครับ ก็ใส่ไปเลย แล้วก็ลูกโป่งกับขวดนี้รวมกันนะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้นะครับ เฮ้ยเพื่อน คือเรายังไม่ใส่ปีกกันเนี่ย งั้นรองเท้าไอ้ขากบก็เก็บไว้เลยแล้วกันนะครับ ส่วน ปีกก็เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เรายังไม่มีตังออฟนะครับ ยังไม่ต้องออฟก็ได้นะครับ สำหรับบอสผึ้งก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวที่หามาเมื่อกี้ไว้ไหน อ๋อนี่นะครับ ก็เอามารวมกันนะครับ ก็จะได้เป็น ลูกโป่งแบบนี้นะครับ ประสิทธิภาพก็จะดีกว่าอันก่อนนะครับ เพราะว่าสามารถกระโดดได้สูงมากนะครับ คือรองเท้ายัง เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าต้องตามหาของอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ เรายัง โอ้โห เคลื่อนที่อย่างเร็วอะ สำหรับ ของสู้บอสเหรอ ยาเหรอ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ให้เดี๋ยวทำย้ายนั่นมาก่อน นี่ไปขวดเอาไปนะครับ ก็ ขาด เดี๋ยวทำยานี้มาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้นะครับ แล้วก็ยาอันนี้นะครับ เพิ่ม damage สายเวทนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มพลังป้องกันนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ น่าจะสู้ได้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปหารังผึ้งกันดีกว่านะครับ ก็ สำหรับรังผึ้งก็ ใช้ยานี้หานะครับ เตรียมยาไว้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับจะ สู้บอสนะครับ สำหรับ ยาพวกนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ ก็ งั้นเอาไปแล้วกัน เอาไปแค่นี้พอ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรของนายเนี่ยสลาม ทิ้ง อันนี้เก็บไว้นะครับ ก็ เดี๋ยววาร์ปทำไมเนี่ย ไปดิเพื่อน ก็ไปที่ biome jungle นะครับ เดี๋ยวไปหารังผึ้งนะครับ เพราะว่าที่สู้ผม สร้าง ให้มันใกล้ที่พักที่สุดนะครับ ก็จะไปหารังผึ้งแล้วก็จะ craft ที่เรียกมันเรียกเอานะครับ เดี๋ยวขอ save ที่นี่ก่อน ก็ โอเค ลงไปหาเลยแล้วกัน ของก็ตามนี้นะ เดี๋ยวซูมเอานิดนึง ก็ แถวนี้น่าจะมีหน้ารังผึ้งอ่ะ เดี๋ยว งั้นหาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ไปหาตั้งนานไม่เจอ ที่แท้มันอยู่ข้างล่างนี่เองนะครับ ผมไม่ได้ดูนะครับ ก็ ขนลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อน น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ก็ โอเค บัฟยา แล้วก็มาสู้กันเลยดีกว่า ก็ไม่ค่อยยากนะสำหรับบอสตัวนี้ถ้าเราหลบดีๆนะครับ ก็ยิงแบบนี้ไปเลย ของก็ตามนี้แล้วกัน ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ คือปืนอันนี้มันค่อนข้างโกงนะครับ มัน เวลามันติดสถานะคูณ10นะครับ มันจะแรงมากนะครับ ก็โอ้โห ยิงไม่โดน ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวติดอะไรเนี่ย ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ เดี๋ยวพวกลูกน้อง นี่นะครับ เมื่อกี้ไอเทม หลบช่วยหลบมันหลบให้เราได้นะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ตาย อุ้ย อุ้ย โอ้โห ไม่โดน ความแม่นยำนี่มันอะไรกัน เวลามันแดดอย่างนี้เราก็แดดอัดหน้ามันเลยนะครับ ครึ่งหลอด ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย ก็แดดอัดหน้าไปแบบนี้เลยนะครับ ยิงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ดูมันชิ่ง โอ้โห โคตรรัว ก็สู้ไม่ค่อยยากนะครับ สำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะครับ ถ้าเราเตรียมของมาดีหน่อยนะครับ ก็อาวุธที่เราใช้มันก็ ใช้ได้ยัน hard mode เลยนะครับ โอ้บอสใกล้ตายละ โอ้โห อะไรมันน่ะ โอ้โดนอะไรน่ะ โห อย่างแรง นี่เลือดบอสเหลือตั้งเยอะนะ ทีเดียวตายเลย โกงมาก โอเค งั้นผมขอจัดการเพิ่มอีก นะครับ ก็ ของที่ใช้ทำที่เรียกบอสก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกมาเลย เดี๋ยวขอจัดการให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับ โอเคก็ จัดการหมดแล้วนะครับ ก็ วาร์ปกลับกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอ เก็บ โอเคนะของจากบอสก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้นี่มาก็แปะๆไปเลย ก็ได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับ สำหรับของวันนี้ก็ได้ เจ้านี่นะครับ จากบอสสมองนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็ปีก แล้วก็ลูกโป่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงอ๋อ เดี๋ยวเปิดก่อนดิ ก็ โอเคใช้ผึ้งไปก่อนแล้วกัน ส่วนของจากบอสที่ได้ก็ โหไม่ได้สัตว์ขี่มาด้วย โอเคงั้นไว้ผมไปฟาร์มเอานอกรอบแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ก็ของก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วเนาะสำหรับบอสตัวนี้ ถ้างั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใน part หน้านะครับ ก็ของจากบอสก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ